สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็น อี พี แรก เอ่อหลังจากที่ลาสิกขานะครับ ก็ จะมาทำวิธีการแต่งต้นสละ อายุสองปีให้ดูกันนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ผมกำลังจะเอาลูก เอาดอก เอาดอก อ่ะ ก็คือต้นนึงเนี่ยผมจะเอาไว้สามดอก คานหนึ่งคานหนึ่งเอาไว้สามดอก ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ก็บางท่านทำไม่เป็นนะ ก็ไม่สามารถที่จะสามารถติดผลได้ ก็เลยว่าจะมาแนะนำให้ดู อ่ะ ก็ขั้นแรกนะครับก็คือต้อง เอาหน่อออกก่อน หน่อที่ขึ้นรอบต้นครับ อย่าเสียดาย ตัดออกให้หมด แล้วก็อย่างที่สองก็คือ การเอาไว้ดอก ไว้ดอกเนี่ยคานหนึ่งจะไว้แค่สามดอกพอ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับว่าทำยังไง ถึงจะได้ผลกินนะในช่วงที่ว่า อันนี้จะบอกก่อนว่าต้นผมเนี่ยยังไม่ถึงสองปีนะ แต่ที่มีดอกเพราะว่าผมปลูกต้นใหญ่ ต้นที่เลยหัวแล้วอ่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ประมาณสองปีครึ่งแหละอายุเท่านี้ครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับก็คือสภาพต้นนะครับ อายุสองปีครึ่งนะครับของผมนะ แต่จริงๆผมปลูกไปถึงสองปีแล้วเพราะผมปลูกต้นโตอ่ะนี่นะครับก็คือจะมีหนอ แบบนี้นะครับขึ้น ที่โคนต้นนะ แล้วก็เนี่ยเริ่มออก ออกคานดอกแล้วนะครับ นี่ผมจะเรียกคานนะ คานดอกนี่มีหนอขึ้นรอบๆไปนะครับ แล้วก็ดอกเริ่มมาแล้ว ก็เลยว่าจะมาบอกวิธีการตัดแต่งนะครับ ก็คืออ่ะ เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนครับ นั่นนะครับ ผมหลบก่อนครับหนามเหมือนกัน นี่เดี๋ยวดึงให้ดึงให้ อ่า ได้ไหมได้ไหม อ่า นี่นะครับก็คือ สภาพที่ตัดแต่งต้นเสร็จแล้วนะครับก็หน่อก็จะออกแบบนี้ ไม่ต้องเสียดายมันครับส่วนคานดอกนี่ คานดอกแบบนี้นะครับ ดอกส่วนมากที่จะสมบูรณ์นะ ก็คือเราต้องตัดไอ้ปลายออก อันนี้นะปลายดอกเนี่ยออก จะบอกว่าอันเนี้ยมันมีเก้าดอกนะ และคือสามดอกหกดอกเก้าดอก เราตัดไอ้ดอกที่โผล่มาข้างหน้าสุดนะครับ เนี่ยไอ้ไอ้ปลายปลายสุดเนี่ยเราตัดออก ปึ๊บออกไปแล้วนะหนึ่งแล้วนะครับทำไมนะหนึ่ง แล้วเนี่ยอันเนี้ยเหลือกลางใช่ไหมกลางเนี่ยมันจะมีสองถึงสามดอก เราเอากลางไว้ อ่า แล้วก็ไอ้ที่ติดโคนเราเอาออก สองเนี่ยอันนี้เขาออกอ่ะเท่ากับว่าเนี่ยเราจะเหลือ คานดอกอันเนี้ยไว้สามดอก อันนี้อาจจะมีแค่สองด้วยซ้ำไปแต่ว่าผมก็เอาไว้แค่นี้พอเพราะต้นมันเล็กต้นสองปีผมไว้แค่นี้พอ อ้าวนี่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  นี่ไอตัวนี้น่ากลัวครับ นี่ ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าด้วงแรดเดี๋ยวให้ดูชัด ไม่ชัดไม่ชัด นี่นะครับ นี่นะครับไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าด้วงแรดหัวมันจะบุบๆนะมันไม่ใช่ อีเขาเรียกว่าไงตัว ไอโงดนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้คือศัตรูพืชนะครับไอตัวนี้แหละที่เป็นตัวเจาะแล้วด้วงมะพร้าวตาม อ่านะครับเราก็ทำลายทิ้งซะไอตัวเนี้ยเราทิ้งทิ้งมันไป อ่านะครับ อันนี้เหมือนกัน นี่อันนี้ออกดอกแล้วออกออกเป็นไอตัวดอกแล้ว อย่างนี้นะครับ ผมก็จะดู ว่าเอาอันไหนไว้นะครับอันนี้มันจะออกแค่หกดอกเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกออกแค่หกดอก แต่ผมรู้สึกว่าต้นมันไม่สมบูรณ์ นี่นะครับต้นไม่สมบูรณ์นะพอมีหกดอกอ่ะผมก็จะ ตัดปลายทิ้งปุ๊บ นี่นะให้เหลือแค่ สามดอกพอนี่นะครับขาดละสามดอกพอ แค่นี้มันก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วครับเพราะต้นมันอายุแค่ไม่ถึงสองปีของผมอ่ะ นี่ครับประมาณนี้ อ่า นี่ไอ ไอใบอย่างนี้นี่ผมลืมบอก ใบแบบนี้ ใบแบบนี้มีคน inbox มาหาผม บอกนบ ตัดแต่งต้นตัดแต่งยังไงแต่พี่เขาอะ ตัดแต่งเองเงี้ยออกหมดแล้วเนี่ยแต่ไอ้แต่อย่างเงี้ย เขาตัดออกหมดแล้วให้เหลือแค่ตรงกลางเนี่ยโอ้ยให้เหลือแค่ตรงกลางเนี่ยประมาณไม่กี่ทางเอง ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นวิธีการแต่งของต้นอินโด ไอ้สุมาลีแต่งอย่างเงี้ยคือไม่สามารถได้ลูกกินนะคือรับประกันว่าดอกแห้งลูกแห้งต่อไม่ติดจบทันทีครับ ไอ้ที่จะตัดอันนี้ได้ นี่นี่ ไอ้ ที่จะตัดเอ่อ ที่จะตัดใบได้เนี่ยคือต้องตัดไอ้ดอกเนี่ยที่ว่าเราเนี่ยต่อดอกแล้วแบบว่าเอ่อตัดลูกกินแล้วนะครับตัดลูกแล้ว หรือ เอ่อดอกเขาแห้งตายนะครับเราสามารถตัดใบออกได้ แต่ถ้าดอกยังสดอยู่หรือยังติดเป็นผลอยู่เนี่ยห้ามตัดใบที่เลี้ยงลูกเขาออกนะครับ มันจะทำให้ลูกเขาฝ่อและตาย อ่ะ วิธีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอก ครับก็มาต่อ ในอีกแปลงหนึ่งของผมนะครับก็ วิธีตั้งเมื่อกี้นะที่ผมบอกนะ สามารถเอามาใช้กับต้น ขนาดนี้ได้นะครับ อ่าถามว่าใช้ยังไง ไอ้วิธีการลดดอกของผมก็คือเนี่ยเราสังเกตนะครับ ลูกผมอะเต็มต้นแล้วใช่ไหมเนี่ยลูกผมเต็มต้นแล้วล้อมต้นแล้ว ซึ่งคานนึงเนี่ยผมจะเอาไว้ สิบสองดอก ถ้าแบบเผลอๆหน่อยแบบนับผิดเนี่ยก็สิบห้าดอก ก็ฝืนไว้ได้ แต่ณช่วงนี้ณช่วงเดือนธันวาเดือนธันวาเนี่ย ไอ้ลูกลูกลูกสละเนี่ยเริ่มเต็มแล้ว เริ่มเต็มโคนต้นเขาเรียกว่าล้อมล้อมต้นแล้ว นะของผมก็ล้อมล้อมต้นหมดเลยนะครับ ทุกกอนะก็คือจะ ลูกเตรียมที่จะล้อมต้นมาแล้วนี่แบบนี้นะครับผมขออนุญาตกางกล้อง นี่นะครับก็ เอ่อลูกเนี่ยเขาจะผสมติดหมดแล้วการที่ลูกผสมติดหมดแล้วเนี่ย เราจะเอาดอกไว้เท่าเดิมไม่ได้แล้วนะก็คือเราจะต้องลดดอกให้เหลือ แปดถึงเก้า ดอกพอ เพื่อที่ว่ากำลังต้นเนี่ยเขาจะ เอ่อ ส่งถึงดอกได้นะครับ อ่ากำลังต้นส่งถึงดอกปุ๊บก็สามารถที่ต่อติดเป็นลูกได้แต่ถ้าเราเอาไว้เยอะเนี่ยเผลอๆต่อไม่ติดนะต่อแบบบางกระปุกติดแค่ลูกสองลูกเนี้ยมันก็ไม่โอเค ซึ่งถ้าถามว่าช่วงนี้ทำยังไงถึงให้ลูกติดดีได้อีก ผมแนะนำให้ใส่สูตรเสมอบ้างเป็นเคมีเคมีสูตรเสมอ เอ่อ เมื่อก่อนอ่ะผมจะใช้ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมกับ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ในการที่ว่าผมจะเร่งดอก แล้วก็ทำให้เป็นลูก ยิ่งช่วงใกล้สุกเนี่ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แต่ผมไม่ได้ใส่สูตรเสมอเลยปีที่แล้วผมไม่ได้ใส่เลย จนกระทั่งนะมีพี่มีพี่คนหนึ่งนะที่สวนใหญ่เนี่ยเขาบอกผมเฮ้ยนบเองเนี่ยใส่สูตรเสมอบ้างใบเองอ่ะมันเริ่มเหลืองแล้ว แล้วมันก็จริงของเขาเพราะเขาบอกว่าผลไม้ทุกอย่างเนี่ยถ้า ถ้าต้นสมบูรณ์ ลูกก็จะดีตาม ซึ่งผมไม่ได้ดูแลต้นเท่าไหร่เลยก็เลยเนี่ยผมพลาดตรงนี้หน่อยนึงแต่เนี่ยผมก็เริ่มใส่สูตรเสมอแล้วต้นก็เริ่มกลับมาสมบูรณ์ใบเริ่มเขียว อ่านี่คือวิธีวิธีที่เขาสอนผมมานะเขาบอกถ้าเองอยากได้ลูกเองก็ต้องทำต้น ทุกอย่างถ้าใบสมบูรณ์เดี๋ยวเองได้ลูกเอง อันนี้คือจริงของเขา อ่า แล้วก็ <laughs> ไอ้อย่างเงี้ย อันนี้คืออันนี้แนวผมอีกอย่างก็คือ ให้ดู ลูกอะ ต่อให้ติดอะเขาเรียกว่าผสมติดอะ ว่ายากแล้วอะ เอ่อทำให้ขึ้นตาชั่งอะยากกว่า ทำยังไงไม่ให้เสียไม่ให้ร่วงไม่ให้หลุดไม่ให้ราเกิด ทำยากนะ แต่ปีที่แล้วผมไม่เจอราเลย เพราะอะไรอ่า ก็คือสาเหตุหนึ่งนะที่ผมบอกคือตัดแต่งทางสละตัดแต่งใบ ตัดออก ให้ดูโล่งนะครับแล้วก็ ต้องต้องตามวิธีที่ผมบอกนะใน อี พี ที่แล้วแล้วมานะครับก็คือลองเข้าไปดูครับที่ผมสอนตัดตัดใบนะก็คือไม่ตัดก่อนที่จะตัดลูกต้องตัดลูกก่อนนะถึงจะตัดใบ เพื่อที่ว่าให้แสงแดดเขาเข้าได้แล้วก็ไม่เกิดความชื้นเกินไปแล้วก็ไม่เกิดเชื้อราแล้วก็แบบที่สองก็คือไอ้โคนต้นเนี่ยโล่งไม่มีขยะไม่มีอะไรที่แห้งๆอ่ะพอถ้าไม่มีอะไรที่แห้งๆแล้วไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีเอ่อต้นกำเนิดเชื้อราเนี่ยเชื้อราก็ไม่ค่อยเกิด กับ อันเนี้ยอันที่สามเนี่ยสำคัญมาก ขี้ไก่แกบไอ้พวกมูลสัตว์อ่ะขี้ไก่แกบอ่ะถ้าใส่ปุ๊บเกิดเชื้อราเลยนะ ไอ้ช่วงลูกแดงๆอ่ะลองเอาขี้ไก่แกบมาใส่ดูสิ เสร็จหมดทุกส่วนครับแล้วก็บอกว่ายาเชื้อราดียาเชื้อราดียังไงถ้าเราแก้ปัญหาผิด ผิดจุดนะครับไม่ที่ไม่ใช่ที่ต้นตอเขานะเสร็จหมดครับ แล้วพูดง่ายๆว่าเลิกใช้เลยขี้ไก่แกบเนี่ยเลิกใช้ตัวสละเลิกเลยครับแล้วก็ใช้เอ่ออย่างอื่นทดแทนเอา เช่นใส่อินทรีย์เคมีอ่าหรือจะใช้ไอ้อะมิโนฮิวมิกแบบกระสอบอะแล้วก็แคลเซียมแมกนีเซียมผสม เขารวมกันแล้วก็ใส่เดือนละครั้งอย่างเงี้ยทำให้ใบเขาเขียวอะไรเงี้ยปรับสภาพดินบ้างอันนี้โอเค ไอ้ขี้ไก่แกบหยุด ห้ามเลยครับส่วนยาเชื้อราตอนนี้ผมไม่ใช้หรอกเพราะว่ามันไม่เกิด ไม่เกิดก็คือไม่ใช้ ส่วนยาเชื้อราที่บอกว่าฉีดดีๆที่ผมเคยแนะนำไปนะอันนั้นใช้ได้แต่ว่า ถ้าไม่เกิดเชื้อราอยากจะกันไว้เฉยเนี่ยเอายาฉีดลูกทุเรียนก็พอยาเชื้อราที่เอาไว้ฉีดลูกทุเรียนอ่ะ เอามาฉีดขวดละสามร้อยสี่ร้อยเอาแบบถูกๆเรามาใช้อย่างเงี้ยพอแล้วครับเพราะว่ามันไม่เกิดเชื้อราหรอกเราแค่ฉีดกันไว้นิดหน่อยพอ ส่วนไอ้ด้วงเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะไอ้ด้วงที่ผมให้ดูอ่ะ เขาเรียกว่าด้วงแรด ใช้คอไพไซเพอร์หรือโพฟิโนฟอสผสมไซเพอร์ ฉีดทุกสิบวัน แค่นั้นแหละครับไม่เข้าแล้วด้วงไม่เข้า นี่คือวิธีการแก้ของผมนะ เอ่อแล้วก็เอ่อ ไหนสาระก็ มาแล้วนะครับก็ จะบอกว่า ก่อนที่ผมจะไปบวชเนี่ยผม ได้ส่งของให้ลูกค้าเนี่ยครบทุกท่านแล้วในปีหกหกเนี่ย แล้วตอนนี้คิวผมว่างเอ่อตั้งแต่เดือนธันวาถึงกุมภาปีหน้าเนี่ยผมว่าง จากมีนาจากมีนาถึง เอ่อต้นปีหกแปดเนี่ยผมเริ่มจะมีคิวแล้วแหละก็คือตอนนี้ผมว่างแค่สามเดือนที่ที่ที่ตอนนี้ ก็เลยว่าถ้าท่านใดอยากจะสั่งต้นผมนะแบบรัดคิวเลยรัดคิวแบบ อยากปลูกตอนนี้เลยอ่ะ บอกเฮ้ยนบอยากได้ต้นอ่ะจัดมาเลยครับตอนนี้ต้นละสองร้อย ผมมีให้ อยู่ประมาณสามสี่ร้อยต้นท่านใดอยากรัดคิวก่อนนะอยากได้ก่อนนะ เออเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรกับเฟซไว้ให้ ทักผมมาเลยสามเดือนนี้นะเฉพาะสามเดือนนี้ แล้วก็เอ่อเอาโปรไปแล้วกันไม่ใช่โปรสิมันเอาของแถมดีกว่าเรียกของแถม เมื่อก่อนผมเอ่อต้นตัวเมียสิบต้นผมแถมต้นผู้หนึ่งต้นใช่ไหม ตอนนี้ต้นตัวเมียเจ็ดต้น เขาเรียกว่าไงเดียยี่สิบต้นแล้วกันยี่สิบต้นแถมสามต้น อ่าโอเคไหมครับพี่ ต้นตัวเมียยี่สิบต้นผมแถมผู้สามต้นแต่ผู้เนี่ยเป็นแบบเพาะเมล็ดไร้หนามกรรมไร้หนาม ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่แพ้ ไม่แพ้แบบมีหนามแน่นอนไม่แพ้และอาจจะดีกว่าด้วย ก็ท่านใดที่แบบสงสัยนะว่าอยากจะอยากจะถามว่าเอ๊ะทำไมมันดีกว่ายังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งโทรเบอร์โทรไว้โทรมาถามผมได้เลย นะครับอันนี้นะส่วนส่วนการส่งเนี่ยมีแบบลูกกรงครับเหมาไปรษณีย์ไปลูกกรงละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาททั่วประเทศใส่ได้ทั้งหมดแปดสิบต้น นะประมาณนั้นนะครับ สนใจละเอียด ก็ลองโทรมาหรือไม่ก็ทักเฟซผมมานะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ